สวัสดีครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับ จะพามาชม TikTok ครับ มีบทความดีๆ ที่นำมาฝากจาก TikTok ครับ ติดตามได้แล้วครับ
ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ บางทีมันก็มีเงิน บางทีมันก็ไม่มี เมื่อล้มก็ลุกขึ้นให้ได้ ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไป
ความอุกมาโถมเข้า ความเหงาก็มาโถมทั่ง แนวว่าความหลังมาถมท่อน ได้หลอนเพ้อคิดตั้งแต่นำผู้สาวใน TikTok นี่แหล้ว ลา ย้อนแม่นกรรมที่ทำไว้หรือว่าแนว
ไปอ่านเจอบทความหนึ่งเขียนไว้ว่า คนจนบอกว่ามีเงินก็จะมีความสุข คนรวยบอกว่ามีเวลาแล้วจะมีความสุข คนพิการบอกว่าถ้าเดินได้จะมีความสุข คนตาบอดบอกว่าถ้าเบิ่งเห็นได้คงจะมีความสุข คนขอทานบอกว่าเพียงมีข้าวกินก็มีความสุขแล้ว คนป่วยบอกว่าถ้ามีชีวิตรอดไปได้ก็คงมีความสุข วันนี้เฮามีเงินอาจจะบ่หลาย มีเวลา เดินได้ เบิ่งเห็น มีข้าวกิน และยังมีชีวิตอยู่ แล้วเป็นหยังเฮาบ่มีความสุข ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขซะ
ผู้ชายดีๆ มันก็มีเว้ย แต่มันมาพร้อมกับความจน ไม่มีใครเขาชอบหรอก เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาชอบคนหล่อ คนรวย อยู่ด้วยแล้วเขาสบาย ไม่มีใครเขาอยากลำบากกับเราหรอก
อำนาจของเงิน ถิ่มใส่เหล็กเหล็กกะบิ่น ถิ่มใส่หินหินกะลอย ถิ่มใส่หอยหอยกะอ้า ถิ่มใส่หญ้าหญ้ากะตาย ถิ่มใส่ทรายทรายกะทรุด ถิ่มใส่มนุษย์มนุษย์กะไร้ศีลธรรม
สาเหตุที่คุณรู้สึกเหงาอ่ะ มันไม่ใช่เพราะคุณอยู่คนเดียวหรอกนะ แต่มันเป็นเพราะคนที่คุณอยากอยู่ด้วย ไม่ได้อยู่กับคุณต่างหาก
ครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอ มีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ